ขณะเดียวกันนะคะ เทศกาลตรุษจีนของทุกปีก็ถือเป็นช่วงเวลาที่นักท่องเที่ยวชาวจีนจำนวนมาก จะเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งประเทศไทยก็ถือเป็นเป้าหมายของนักท่องเที่ยวจากแดนมังกร โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่ ขณะนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาเป็นจำนวนมาก ติดตามจากรายงานค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวจีนจำนวนมากที่เริ่มทยอยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ขณะนี้ ถือเป็นสัญญาณในเชิงบวกที่สะท้อนว่าประเทศไทยยังคงเป็นเป้าหมายในการท่องเที่ยวของชาวจีน ซึ่งในช่วงเทศกาลตรุษจีนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีคลื่นนักท่องเที่ยวจากแดนมังกรทะลักเข้าประเทศไทยมากกว่า สี่ล้านหกแสนคน เฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่มีจำนวนไม่น้อยกว่า สามแสนคนเนื่องจากมีเที่ยวบินตรงจากจีนสู่จังหวัดเชียงใหม่ที่สามารถรองรับได้ปีละ สามแสนห้าหมื่น ที่นั่ง จากการขยายเวลาสนามบินและเพิ่มหลุมจอดเป็น สิบสอง หลุม รวมถึง charter flight ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงเชื่อว่าในช่วงตรุษจีนปีนี้จำนวนนักท่องเที่ยวจีนจะทะลุไปถึง ห้าแสนคน ขณะที่สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่มั่นใจว่าจะมีเงินสะพัดเกือบ สองพัน ล้านบาทในจังหวัดเชียงใหม่จากการจับจ่ายของนักท่องเที่ยวชาวจีนที่จะหมุนเวียนเข้ามาตลอดช่วง เก้า วัน ขณะที่ตัวเลขในภาพรวมทั้งประเทศคาดว่าจะมีเงินสะพัดมากกว่า สองหมื่น ล้านบาท สอดคล้องกับการคาดการณ์ของนายประพล ปัทมกิจสกุล ผู้อำนวยการการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ที่ระบุว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีน ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ จะมีผู้โดยสารมาใช้บริการที่สนามบินสุวรรณภูมิ ประมาณ สองล้านหนึ่งแสนคน เพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นอกจากนี้ยังพบว่าในช่วงตรุษจีนปีนี้มีสายการบินประจำและแบบเช่าเหมาลำ ขอเพิ่มเที่ยวบินพิเศษรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบสาม เที่ยวบิน โดยเป็นเที่ยวบินระหว่างประเทศ ห้าร้อยยี่สิบเก้า เที่ยวบิน และเที่ยวบินภายในประเทศ สามสิบสี่ เที่ยวบิน ซึ่งเมื่อรวมกับเที่ยวบินตามตารางปกติ ทำให้ในช่วงเวลาดังกล่าว จะมีปริมาณเที่ยวบินในภาพรวม หนึ่งหมื่นสองพันสามสิบสี่ เที่ยวบิน เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดหนึ่งแปด โดยกรุงเทพมหานครมีจำนวนเที่ยวบินมากที่สุด รองลงมาคือจังหวัดภูเก็ต เชียงใหม่และจังหวัดกระบี่ ทีมข่าวภูมิภาคห้องข่าว เอ็น บี ที